บนฟากฟ้า แสงสีทองเจิดจ้าปะทุขึ้น หมุนวน แล้วค่อยๆ ก่อตัวเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ชิ้นกระดูกสีทองอร่าม แต่ละชิ้นคมกริบราวใบมีด เชื่อมต่อกันจนกลายเป็นชุดเกราะราชาที่เต็มไปด้วยหนามแหลม สิ่งมีชีวิตนั้นค่อยๆ ปรากฏรูปร่างอย่างชัดเจน นั่นคือลิชคิงผู้สง่างามในชุดพิธีการอันหรูหรา และมงกุฎที่วิจิตรบรรจง เบ้าตาที่ว่างเปล่าทั้งสองข้างของมัน สว่างวาบด้วยแสงสีทองเจิดจ้า มือกระดูกสองข้างประสานกันตรงหน้าอก ราวกับกำลังประกอบพิธีกรรมโบราณ ผู้ที่ยืนเผชิญหน้ากับการปรากฏตัวอันน่าตะลึงงันนั้น คือเฮอร์คาน และเหล่านักรบกระดูกของเขา ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาล ภายในใจของเฮอร์คาน พลันเกิดประกายความหวังขึ้น ข้ารู้ทางแล้ว ถ้าเสริมพลังให้โครงกระดูกทั้งหมด บางทีข้าอาจจะทำได้ ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เขากู่ร้องเสียงดัง และลดจุดศูนย์ถ่วงลง เจ้าพวกโครงกระดูก เรา เสียงตูม ดังสนั่น เฮอร์คานพุ่งทะยานไปข้างหน้าดุจลูกศร ฉีกกระชากอากาศ
เสียงปุ๊บดังขึ้น ควันสีขาวแห่งเวทมนต์ก็จางหายไป เหลือไว้เพียงเฮอร์คานที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่กลางซากปลักหักพัง และก้อนกรวด หลังจากนั้นไม่นาน หน้าต่างแจ้งเตือนระบบสีน้ำเงินเยือกเย็นก็ปรากฏขึ้น ตัวอักษรแสดงขึ้นอย่างชัดเจน การอัญเชิญถูกยกเลิกเนื่องจากมานาไม่เพียงพอ เฮอร์คานยืนนิ่งงัน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจหึความรู้สึกว่างเปล่าเข้าปกคลุม เฮอร์คานกุมหัวและร้องออกมาด้วยความสับสนอย่างที่สุด ฮะ อาการมึนงงผ่านพ้นไป เฮอร์คานยกมือขึ้นลูบหน้าผากเบาๆ เขาพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการเย้ยหยันตัวเอง ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ ฉันอัญเชิญมาตั้ง4ตัว แล้วยังบังคับให้นักเวทใช้เวทมนต์สารพัดแบบนั้น จะไปเหลือมานาได้ยังไงล่ะเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เฮอร์แคนคิดในใจ สายตาแน่วแน่ เบื้องหน้าเขา โครงกระดูกยักษ์สวมเกราะทองอร่ามกำลังประสานมือกระดูกผอมเกร็งเข้าด้วยกัน ดวงตาในเบ้าลึกเรืองแสงจ้าอย่างน่าเกรงขาม ฝุ่นดินและไอสีดำคุกรุ่นใต้เท้าเฮอร์แคน ขณะที่เขาเงยหน้าเผชิญหน้ากับร่างสูงตระหง่าน ความแตกต่างทางขนาดที่ดูเหมือนสิ้นหวัง ทว่าตรงข้ามกับแรงกดดันอันน่าตื่นตะลึง รอยยิ้มมั่นใจและท้าทายกลับปรากฏขึ้นหลังหน้ากากฮาฮาเว ดวงตาของเขาก็เปล่งประกายแสงสีขาวลึกลับ เขาเลิกแขนเสื้อขึ้นเบาๆ เสียงดังขึ้นอย่างกระตือรือร้น ได้เวลาขยับร่างกายหลังจากพักมานานแล้ว ช่อง skill เปิดใช้งาน ทันใดนั้น กระแสพลังงานสีน้ำเงินเจิดจ้าก็ปะทุขึ้นจากร่างของเขา โอบล้อมเฮอร์แคนไว้ในเปลวไฟประหลาด เสื้อผ้าปกติหายไป แทนที่ด้วยชุดเกราะทมิฬซึ่งมีข้อต่อกระดูกเรืองแสงสีน้ำเงิน
พลังงานสีน้ำเงินขนาดมหึมาเริ่มก่อตัวขึ้น อากาศสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพร้อมเสียงคำรามลึก บ่งบอกถึงการเผชิญหน้าอันใกล้ที่กำลังจะปะทุขึ้น เบื้องหน้าเขา ลิชคิงสวมชุดพิธีการของราชวงศ์ที่ดูหรูหราแต่ผุพัง โพรงตาของมันเปล่งประกายสีทองเจิดจ้า เต็มไปด้วยพลังและความตาย แต่ฮิลคานไม่แสดงความหวาดหวั่น ภายใต้หน้ากากฮาเด ดวงตาของเขาก็ลุกโชนด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินเย็นเยือก พร้อมรอยยิ้มเย้ยหยันและท้าทายผุดขึ้นบนริมฝีปาก เขาพึมพำเบาๆ เสียงเด็ดเดี่ยวสะท้อนก้องในความเงียบงันจนน่าอึดอัด เอาเลย ทันใดนั้น พลังงานแห่งความมืดก็ห่อหุ้มหิวคันและปะทุขึ้น เขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าดุจลูกศรสีดำ ฉีกอากาศออกเป็นเสี่ยงๆร่างกายของเขาเป็นเพียงภาพเบลอของพลังอันบ้าคลั่ง ทิ้งร่องรอยแสงสีน้ำเงินไว้เบื้องหลัง
รัศมีสีทองเจิดจ้าปะทุขึ้นโอบล้อมโครงกระดูกที่สวมชุดพิธีการอันสง่างาม และมงกุฎอันหรูหรา ดวงตาของมันส่องประกายเรืองรองอย่างน่าขนลุก ขณะประสานมือกระดูกเข้าหากัน ร่ายเวทมนต์โบราณ พลังอันน่าสะพรึงกลัว รวมตัวกันก่อเกิดเป็นวงเวทมนต์ขนาดมหึมา ซับซ้อน แผ่รังสีแสงอันเจิดจ้า โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย สิ่งมีชีวิตโครงกระดูกก็ร่ายเวทมนต์จนเสร็จสิ้น จากวงเวทมนต์ลำแสงทำลายล้างนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาเหมือนฝนดาวตก ฉีกกระชากห้วงอวกาศ และพุ่งตรงไปยังฮีคัน ลำแสงแต่ละลำต่างก็มีพลังมากพอที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ฮีคันเคลื่อนไหวราวกับเงา เขาบิดตัวหลบหลีกท่ามกลางหากกระสุนแสงมรณะ ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานแห่งความมืดมิดที่เลือนลาง เหงื่อผุดพรายขึ้นที่ขมับ รอยยิ้มที่ฝืนทนแต่เยือกเย็น ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของฮีคัน ขณะที่เขาคิดในใจว่า แค่การโจมตีครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะสังหารฉันแล้ว แต่ทำไมมันถึงปล่อยออกมามากมายขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่มันถูกเรียกว่าผู้สังหารมือใหม่ ฉันจะไม่มีโอกาสชนะเลย ถ้าปล่อยให้มันร่ายเวทมนต์ต่อไปแบบนี้
วงแหวนเวทมนต์สีเหลืองนับไม่ถ้วนสว่างเรืองรองบนฟ้ายามค่ำคืน เผาผลาญอากาศและปลดปล่อยพลังทำลายล้าง ท่ามกลางพายุเวทมนต์ลิชคิงโครงกระดูกชูมือกระดูกขึ้นสูง ควบคุมความพิโรธน่าสะพรึงกลัว เมื่อเผชิญหน้ากับพลังที่เหนือล้ำนั้น เฮอร์คานไม่หวั่นไหว เขากระทืบเท้าลงบนพื้นแตกร้าว ความคิดเด็ดเดี่ยวผุดขึ้นในหัว ถ้าอย่างนั้นเขากระซิบดวงตาคมกริบข้าก็แค่ต้องหยุดมันไม่ให้ใช้พวกมัน เขาทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วราวกับลูกศรสีดำค้อนศึกในมือส่องแสงสีน้ำเงินประหลาด ฉีกกระชากอากาศระหว่างทาง แทนที่จะเล็งไปที่ร่างของลิชคิง เฮอร์คานทุ่มพลังทั้งหมดไปที่หนึ่งในวงแหวนเวทมนต์ที่กำลังทำงานอยู่ เสียงระเบิดดังสนั่นลั่นไปทั่ว เมื่อถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหัน ลิชคิงอ้าปากค้างพร้อมเสียงคำรามที่เงียบงัน ดวงตาที่ลุกเป็นไฟของมัน ฉายแววประหลาดใจและโกรธเกรี้ยว
การระเบิดเวทมนต์ทองคำรุนแรงสว่างว่าไปทั่วสนามรบอันมืดมิด พลังของมันสั่นสะเทือนพื้นดิน เฮอร์คานยังคงสังเกตการณ์อย่างใจเย็น ดวงตาคมกริบวิเคราะห์ทุกการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาด ในหัวของเขาเกิดความสำคัญขึ้นมาว่า แขนของมันเชื่อมต่อกับเวทมนต์ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็แค่ทำลายแขนมันให้หมดก็พอ ทันทีที่พบจุดอ่อน รอยยิ้มมั่นใจและเย่อหยิ่งเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเฮอร์คานใต้หน้ากากฮาโฮ เขาพุ่งทะยานไปเหมือนเงาในหมู่หลุมศพ ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานมืด เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งสำคัญ ทว่าทันทีที่เฮอร์คานกำลังเตรียมการ บอร์ดข้อความระบบสีน้ำเงินเยียบเย็นก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาโดยไม่คาดคิด บอสมอนสเตอร์ประจำพื้นที่กำลังจ้องมองคุณอยู่ ความมั่นใจบนใบหน้าของเฮอร์คานพลันแข็งค้าง กลายเป็นความงุนงงสุดขีด เขาสามารถเปล่งเสียงออกมาได้อย่างงุนงงเพียงคำเดียวว่า ฮะ
ทันใดนั้น ข้อความระบบอันเย็นเยือกจำนวนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฮีคาน พร้อมกับเสียงติ้งติ้งราวกับเสียงระฆังมรณะ มอนสเตอร์บอสประจำพื้นที่มองเห็นทะลุปรุโปร่งแล้ว ที่แย่กว่านั้นคือมันกำลังเริ่มวัดระดับความสามารถของเขา อีกด้านหนึ่งลิชคิงลอยอยู่กลางอากาศ ร่างกระดูกที่แห้งผากของมันเริ่มเคลื่อนไหว นิ้วกระดูกของมันประสานกัน ก่อเกิดเป็นไร่เวทที่ซับซ้อนและประหลาด พลังเวทสีส้มทองเริ่มก่อตัวขึ้น หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง พลังเวทขนาดมหึมาสีม่วงเข้ม ก็ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง โอบล้อมรอบร่างกระดูก ราวกับพายุแม่เหล็กไฟฟ้า ร่างของลิชคิงส่องประกายเรืองรอง ดวงตาในเบ้าตาที่ว่างเปล่าจับจ้องอย่างแน่วแน่ ไปยังร่างอันเล็กจ้อยของฮีคานที่อยู่เบื้องล่าง ยืนอยู่กลางพื้นที่รกร้างที่มีแต่รอยร้าว ฮีคานเงยหน้าขึ้น ใบหน้าภายใต้หน้ากากฮาฮาเว เผยความตกตะลึงและสับสนอย่างที่สุด นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาพึมพำไม่สามารถเชื่อกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของบอสได้
พลังงานสีม่วงมหึมาปะทุขึ้นอย่างรุนแรงแผ่ออกมาจากลูกบอลแสงที่เจิดจ้า พลังทำลายล้างของมันฉีกทำลายห้วงอวกาศอันเงียบงัน ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวอันน่าสะพรึงกลัว ถูกพัดปลิวไปตามคลื่นกระแทก เฮอคันกัดฟันพยายามยืนหยัดท่ามกลางพายุพลังงาน พื้นดินใต้เท้าเขาแตกเป็นเสี่ยงๆร่างกายราวกับจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยแรงกดดันมหาศาล นี่มันอะไรกัน ให้ตายสิ มันกำลังไล่ตามฉันมา เฮอคันตะโกนอย่างสิ้นหวัง เหงื่อไหลท่วมตัวราวกับอาบน้ำ เขากลับตัวรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่เท้า เพื่อหลบหนีจากเคียวแห่งความตายที่ไล่ตามมาติดๆ ทันใดนั้นเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวก็ดังขึ้น พลังงานสีม่วงกลืนกินเฮอคัน จมเขาลงสู่ทะเลเพลิงแห่งการทำลายล้าง
พลังงานสีม่วงมหึมากระแทกเขากระเด็นไปข้างหลัง เขาถูกลากไถลไปตามพื้นดินอันเย็นยะเยือกของสุสานรกร้าง ฝุ่นดินและเศษซากปลิวว่อนไปทั่วอากาศ ภายใต้แสงจันทร์สลัว ในที่สุดไฮคานก็หยุดได้ เขาทรุดตัวลงคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้น หอบหายใจไปทั่วร่าง สั่นเทิ้มจากผลพวงของการโจมตีเมื่อครู่ เขามองลงไปที่มือที่สั่นเทาของตัวเอง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจและสับสน นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย การโจมตีบ้าคลั่งแบบที่ฉันจำไม่ได้เลยเหรอ เขาคำรามในความคิด เบื้องหน้าเขาร่องลึกขนาดมหึมาที่เรืองแสงสีม่วงลึกลับ ได้ถูกขุดขึ้นบนพื้นดิน แสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างของศัตรู ให้คานลุกขึ้นยืนช้าๆ สายตาคมกริบกวาดมองไปทั่วทัศนียภาพที่พังทลาย เขายกมือขึ้นลูบคาง สีหน้าครุ่นคิด ฉันจำผิดไปงั้นหรอ
ในคืนที่มืดมิด เฮอร์คานขบคิดอย่างหนัก พยายามค้นคุ้ยความทรงจำ ชุดโครงกระดูกทองคำนี้มีกฎลับซ่อนอยู่หรือไม่ หรือมีการ patch ปรับสมดุลพลังเหมือนกับพวกมิโนทอร์หรือเปล่า เขาถอนหายใจยาว รอยยิ้มเย็นเยียบที่ประทับอยู่บนริมฝีปากก็ไม่อาจซ่อนความตึงเครียดในดวงตาที่เปล่งประกายได้ ฉันไม่รู้ จำไม่ได้เลยจริงๆ เฮอร์คานพึมพำ มือของเขากำไม้เท้าแน่น ผ่านมาหลายปีแล้วตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันล่าโครงกระดูกทองคำ น่าหงุดหงิดจริงๆ ไม่มีทหารโครงกระดูกเรียกมา แถมยังจำการโจมตีทั้งหมดของมันไม่ได้ แล้วฉันจะเอาชนะสิ่งนั้นได้ยังไงล่ะนี่ โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย พลังงานสีม่วงเข้มพุ่งตรงเข้าใส่เฮอร์คาน พร้อมพลังทำลายล้าง กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
ท่ามกลางซากปรักหักพังของสุสานที่ถูกลืมเลือน ใต้ท้องฟ้าสีม่วงหม่นเศร้า เฮอคานยืนอยู่โดดเดี่ยว มือกำกระบองศึกหนักอึ้งแน่น ดวงตาฉายแววแน่วแน่ดุจเหล็กกล้า ขณะจับจ้องศัตรูที่มองไม่เห็น ชั่วคราวนี้เขารำพึงคงต้องลองทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ ในวินาทีนั้นเอง อวกาศรอบตัวเขาก็ถูกฉีกกระชากด้วยลำแสงพลังงานสีม่วงขนาดมหึมา พุ่งตรงเข้าใส่ ฟิวเฮอคานหลบหลีกอย่างรวดเร็ว ลำแสงทำลายพื้นดินที่เขายืนอยู่เมื่อครู่ เกิดระเบิดสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ พลังงานมรณะพุ่งออกมาไม่หยุด บดขยี้สุสานโบราณ จนดินหินกระจัดกระจาย เฮอคานเคลื่อนไหวต่อเนื่อง ตีลังกากลางอากาศ เสื้อคลุมสีดำของเขาสะบัดไสวในห่าฝนการโจมตีอันดุเดือด ดวงตาหลังหน้ากากฮาเดส ฉายแววคมกริบ ขณะวิเคราะห์สถานการณ์ ฉันหลบการโจมตีมันได้ตราบใดที่รู้เส้นทาง แต่ปัญหาคือฉันไม่มีเวลาสวนกลับ ทันทีที่ความคิดแล่นเข้ามา ลำแสงพลังงานอีกเส้นก็พุ่งเสียงดังหวีดหวิว เขาถูกต้อนให้อยู่ในสถานการณ์ป้องกันอย่างสมบูรณ์ หลบหลีกพายุพลังงานไม่หยุดหย่อน ไม่พบช่องโหว่ใด ๆ ให้สวนกลับได้เลยแม้แต่น้อย
ไฮคานประเมินสถานการณ์อย่างระมัดระวัง ต้องหาจุดบอดของมันให้เจอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาคิดในใจ ดวงตาสีเขียวกวาดมองไปทั่วสมรภูมิที่พังทลาย ทันใดนั้น ความรู้สึกอันตรายก็ถาโถมเข้าใส่ทำให้เขาแข็งทื่อ ดวงตาของไฮคานเบิกกว้าง แสงแห่งการตระหนักรู้ที่มาสายฉายว่าไปบนใบหน้า ซึ่งถูกหน้ากากฮาโฮปิดบังครึ่งหนึ่ง เขาสบถออกมาว่า แย่แล้ว ก่อนที่เขาจะทันได้ทำสิ่งใด แรงที่มองไม่เห็นก็กระแทกเข้าใส่เขาอย่างจัง ไฮคานได้แต่ครางออกมาเสียงอึกโดยความเจ็บปวด โครงกระดูกทองคำยื่นมือกระดูกอันมหึมาของมันออกไปคว้าไฮคาน แสงสีทองเจิดจ้าจากมันครอบคลุมทุกสิ่ง มันแหงนคอขึ้นส่งเสียงคำรามบาดหู คีก ซึ่งเป็นเสียงแหลมคมราวกับฉีกถึงห้วงอวกาศ แสงเรืองรองหน้าขนลุกในเบ้าตาของมันส่องสว่างขึ้น มันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะส่งเหยื่อตัวเล็กในมือเข้าปาก เมื่อถูกโครงกระดูกยักษ์จับแน่น ไฮคานทำได้เพียงเงยหน้าขึ้น เผชิญหน้ากับการปรากฏตัวที่เหนือกว่า และเต็มไปด้วยความตายของศัตรู
เฮอคันหัวเราะแห้งๆผสมความหงุดหงิด เหงื่อผุดพลายบนหน้าผากขณะเผชิญหน้ากับศัตรูที่เปลี่ยนแปลงไม่หยุด ฮ่าฮ่าบัดซบ หมอนี่มีรูปแบบการโจมตีเท่าไหร่กันแน่ นี่มันเกมแห่งโชคชัดๆ เบื้องหน้าเขา วงแหวนเวทมนต์ขนาดยักษ์สีทองอร่ามที่มีอักษรโบราณซับซ้อนส่องประกายพลุ่งพล่านอย่างรุนแรง สาดส่องทั่วพื้นที่มืดมิดด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว ทว่าท่ามกลางสถานการณ์คับขัน รอยยิ้มเยียบเย็นก็ผุดขึ้นบนริมฝีปากของเฮอคัน ความตึงเครียดก่อนหน้านี้หายไป กลายเป็นความมั่นใจที่เต็มไปด้วยการท้าทาย แต่เจ้ารู้ไหมข้าก็มีไพ่ตายของตัวเองเช่นกัน เขาพึมพำ เสียงก้องไปทั่วความเงียบสงบ ลงทัณฑ์คำสาป ทันใดนั้น พลังงานมืดสีม่วงสายหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาจากใต้เท้าของเฮอคัน ห่อหุ้มร่างกายของเขาดุจเสื้อคลุมปีศาจ เขาสาดเท้าอย่างเด็ดขาดเข้าที่หัวของสัตว์ประหลาด การแจ้งเตือนระบบที่เย็นชาปรากฏขึ้นตรงหน้าเฮอคัน ยืนยันความสำเร็จของเขา ค่าสถานะของเป้าหมายลดลง 13%
ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เฮียคานก็หลุดพ้นจากพันธนาการของบอสได้สำเร็จ เขากระโจนเข้าใส่เบ้าตาของมันเพื่อจู่โจม เขาคิดในใจว่าไม่รู้จะหาโอกาสโจมตียังไง แต่เจ้านี่แหละที่มอบโอกาสให้ฉันเอง ในทันทีท่าที่กำลังร่วงหล่นก็กลายเป็นการพุ่งดิ่งลงไปอย่างจงใจ พลังงานสีน้ำเงินเข้มปะทุขึ้น โอบล้อมร่างกายของเขาดุจพายุหมุน พลังงานรวมตัวพลุ่งพล่านรอบกำปั้นของเฮียคาน ดวงตาของเขาก็ลุกโชนเป็นสีน้ำเงินลึกลับที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ขอบคุณนะ เขากำหมัดแน่น รวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่จุดเดียว พุ่งดิ่งลงไปดุจดาวตกเพลิง ทันทีที่โครงกระดูกยักษ์เปิดช่องอกออก เฮียคานก็คำรามคำสุดท้ายด้วยความตื่นเต้นถึงขีดสุด แก เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหว บังเกิดการโจมตีของเฮียคานที่เปี่ยมล้นด้วยพลังทำลายล้าง พุ่งเข้าใส่แกนกลางของสัตว์ประหลาดทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง
พลังงานสีน้ำเงินมหาศาลคำรามกึกก้อง ฉีกกระชากห้วงอวกาศและพุ่งตรงเข้าสู่พื้นดิน พลังอันน่าสะพรึงกลัวของการโจมตีทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แตกเป็นสิ่งเสี่ยง เป็นก้อนขนาดใหญ่ในเสียงสั่นสะเทือนต่อเนื่องกัน ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลนั้น โครงกระดูกยักษ์ของบอสสัตว์ประหลาดไม่สามารถทานทนได้อีกต่อไป กระดูกแต่ละชิ้นแตกเป็นสิ่งเสี่ยง กระเด็นออกไปทั่วราวกับเศษหิน ผสมผสานกับฝุ่นควันอันมืดมิด ลมหายใจสุดท้ายที่มาพร้อมกับเปลวไฟวิญญาณสีน้ำเงินของมัน ก็จางหายไปในความว่างเปล่า ท่ามกลางฉากที่พังทลาย หีคานยืนหยัดมั่นคง ผมสีเงินของเขาสะบัดเบาๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจและเยือกเย็น ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ขณะที่ข้อความประกาศชัยชนะดังขึ้นอย่างเป็นระบบ ยืนยันผลลัพธ์ของการต่อสู้ บอสถูกกำจัดแล้ว ทันใดนั้น แสงสีทองเจิดจ้าก็พวยพุ่งขึ้นจากจุดที่บอสล้มลง แผ่ปกคลุมทั่วสมรภูมิ หีคานยืนมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน เป็นพยานว่าศัตรูของเขาถูกกำจัดจนสิ้นซาก เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบที่แปลกประหลาด
เสียงระฆังบ่งบอกความสำเร็จกังวานใสไปทั่วพื้นที่อันเลือนราง ฝุ่นทองและเศษเสี้ยวเวทมนต์หน้าต่างระบบสีน้ำเงินจำนวนมากปรากฏขึ้นตรงหน้าเฮอคานทีละบาน แจ้งความสำเร็จ คุณได้ทำลายโครงกระดูกทองคำแล้ว ค่าประสบการณ์มหาศาลหลั่งไหลเข้ามา ตามมาด้วยทองคำมหาศาล และฉายาใหม่ ผู้พิฆาตโครงกระดูก ในที่สุดข้อความที่รอคอยที่สุดก็ปรากฏขึ้น สุขใสและเต็มไปด้วยความหวัง เลื่อนระดับ เฮอคานหอบหายใจ หน้ากากฮาฮอยไม่อาจซ่อนความเหนื่อยล้า แต่ก็เต็มไปด้วยความพึงพอใจบนใบหน้า เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะสดใสปนความโล่งโอ้ ฮ่าฮ่าจริง ๆ เลยนะ เกือบไปแล้วสิ ถ้าการต่อสู้ยืดเยื้ออีก 10 นาที ฉันคงแพ้ไปแล้ว กล่าวจบกระแสพลังงานความมืดที่ห่อหุ้มรอบตัวเฮอคานก็เริ่มสลายไป ชุดเกราะเวทมนต์ค่อยๆ หดกลับ คืนร่างเขาในชุดเสื้อคลุมมีฮูดตามปกติ หลังจากสงบสติอารมณ์ได้ เขาก็ออกคำสั่งทันทีว่าหน้าต่างสถานะ ทันทีนั้น แผงข้อมูลสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้น แสดงผลลัพธ์ที่เขาเพิ่งได้รับหลังจากการต่อสู้แห่งชีวิตและความตายอย่างชัดเจน ระดับ 36 พร้อมด้วยค่าสถานะความแข็งแกร่งและสติปัญญาที่ทะลุเกิน 100 แล้วทั้งคู่
ความปีติยินดีเอ่อล้นในตัวฮีคาน เมื่อข้อความปรากฏขึ้นเลเวล 36 แล้ว เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างสดใสกำมือชูขึ้นกลางอากาศเฉลิมฉลอง เยี่ยมไปเลย ความตื่นเต้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เปิดทางให้รอยยิ้มที่เฉียบคมและเต็มไปด้วยความมั่นใจ แน่นอนอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ลึกลงไปในดวงตาสีเขียวนั้น กลับฉายแววกังวล หยดเหงื่อเล็กๆ ไหลลงมาตามขมับ เขาพึมพำว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปก็อันตรายมาก หน้าต่างสถานะแสดงค่ามานา 141 ฮีคานครุ่นคิด ตัวเลขนี้ไม่ต่ำเลย ถ้าพิจารณาว่าเราลงทุนแต้มไปเพียงน้อยนิด แต่มันก็ยังไม่พอ จนถึงตอนนี้เรายังพอไปได้ ก็เพราะฉายาและอัตราการ level up ที่รวดเร็ว แต่ตอนนี้เมื่อ skill ที่ต้องใช้มีมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อได้เปรียบเล็กน้อยนั้นก็ไม่เพียงพออีกต่อไป เราเพิ่มค่าพลังเพื่อสนับสนุนนักรบโครงกระดูก แต่พวกมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราไม่สามารถเรียกพวกมันออกมาได้ล่ะ
ท่ามกลางซากปรักหักพังและบรรยากาศอันมืดมิด เฮอร์คานนั่งกุมศีรษะด้วยความกังวล เขาพึมพำในใจ เราได้ฉายามานาทั้งหมดในขั้นตอนนี้แล้ว อยากได้อุปกรณ์ดีกว่านี้ แต่เงินไม่พอ ทันใดนั้น รอยยิ้มกรุ้มกริ่มเปี่ยมความมุ่งมั่นก็ปรากฏบนใบหน้าเขา ใช่แล้ว ช่างมันเถอะ ไม่รู้ล่ะ เขาลุกขึ้นยืน ร่างกายเปี่ยมพลัง ขณะคิด เฮอร์คานกระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริง พุ่งทะยานผ่านสุสานมืดที่มีหลุมศพเรียงราย อันดับแรก ส่งวิดีโอให้โรเมนี แล้วฟาร์มเลเวล 40 ซะ วันนี้จะกินราเมงเนื้อคู่ฮ่าฮ่าบนหน้าจอเล่นซ้ำ ช่วงเวลาสุดท้ายของการต่อสู้ถูกบันทึกไว้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ตัวละครในวิดีโอ สวมหน้ากากฮาเดะครึ่งหน้า มีดวงตาเปล่งแสงสีน้ำเงินเย็นเยือก เผยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ข้อความกำจัดบอสสำเร็จ ปรากฏขึ้นอย่างน่าประทับใจ นิ้วเลื่อนบนเมาส์ และด้วยเสียงคลิกอย่างเด็ดขาด วิดีโอก็ถูกหยุดชั่วคราว พร้อมส่งออกไป
นั่นคือโรเมนีเธอกำลังดูวิดีโอการต่อสู้ของฮีคันซ้ำอีกครั้ง ทันใดนั้นดวงตาทั้งสองข้างของเธอก็เบิกกว้าง ความเหนื่อยล้าหายไปไร้ร่องรอย ปัง เธอทุบมือลงบนหมอนนุ่มที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างแรง แล้วขยี้หัวด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด อ้าเจ้าคนนี้บ้าไปแล้วหรือ เขาล้มบอสระดับสูงกว่าได้โดยไม่โดนโจมตีเลยหรอ แถมยังสามารถแสดงท่าเสี่ยงแบบนั้นได้ทันที โดยไม่ต้องฝึกซ้อมอะไรเลย นี่มันพรสวรรค์ชัดๆ ด้วยความตื่นเต้นที่ไม่อาจเก็บงำได้ โรเมนีผุดลุกจากเก้าอี้ กระโดดโลดเต้นแล้ววิ่งไปรอบห้อง พร้อมชูมือทั้งสองข้างขึ้น ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ หลังจากระบายอารมณ์อยู่พักหนึ่ง เธอก็นั่งลงบนเก้าอี้ หมุนตัวหนึ่งรอบด้วยความเพลิดเพลิน สายตาของเธอกลับมายังหน้าจอที่ภาพของฮีคันยังคงอยู่ ด้วยรอยยิ้มที่สดใส เธอคิดในใจว่าวิดีโอต้นฉบับมันยอดเยี่ยมขนาดนี้แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรมากอีกแล้ว ต้องส่งไฟล์วิดีโอฉบับสมบูรณ์ให้เขาสักที
ภายในห้องสลัวสลัวๆที่มีเพียงแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ นิ้วของโรเมนีก็เลื่อนไปมาบนแป้นพิมพ์อย่างรวดเร็ว เธอกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงความคิด พยายามหาชื่อเรื่องที่สมบูรณ์แบบสำหรับวิดีโอใหม่ล่าสุดของเฮอร์คาน จะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีละทีนี้ เธอพึมพำกับตัวเอง ผู้พิชิตโครงกระดูก เขาสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ความคิดต่างๆ วนเวียนอยู่ในหัวเธอ แต่ยังไม่มีอันไหนที่คู่ควรจริง ๆ จู่ๆก็มีประกายความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาในใจ ดวงตาของโรเมนีเบิกกว้างหลังแว่นตา และรอยยิ้มที่สดใสเปี่ยมด้วยความตื่นเต้นก็ผุดขึ้นบนริมฝีปาก เธอร้องออกมาว่า ได้เลย ฉันจะเลือกอันนี้แหละ ด้วยการตัดสินใจที่แน่วแน่ เธอตะโกนชื่อที่สมบูรณ์แบบที่เพิ่งนึกออกขณะที่นิ้วของเธอก็กดลงบนแป้นพิมพ์อย่างรวดเร็ว จักรพรรดิแห่งกาวเล่นเดียว